จบลงไปแล้วนะคะกับการเลือกตั้งสสในปี 2569 ซึ่งเมื่อวานนี้การเลือกตั้งก็เป็นไปอย่างคึกคัก ประชาชนตื่นตัวออกมาใช้สิทธิกันเป็นจำนวนมาก เรียกได้ว่าแต่ละหน่วยได้เห็นคนทุกวัยเดินทางออกมาลงคะแนนเสียง แล้วก็มีเจ้าหน้าที่คอยอำนวยความสะดวกให้ทุกคนได้ใช้สิทธิ ทั้งการเลือกตั้งสสและการออกเสียงประชามติ รวมทั้งการออกเสียงประชามติสำหรับคนที่เลือกตั้งล่วงหน้าด้วยทั้งนี้นายอำนาจเจริญศรีผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาครก็ได้เดินทางไปออกเสียงประชามติและตรวจเยี่ยมหน่วยเลือกตั้งพร้อมกับนายพงษ์พัฒน์สายช่างทองผอ.กกต.สมุทรสาครและเจ้าหน้าที่ของกกต.ที่ตระเวนไปตามหน่วยต่างๆโดยตลอดช่วงเวลาตั้งแต่ 8 นาฬิกาจนถึง 17 นาฬิกาก็มีประชาชนออกมาใช้สิทธิกันตลอดทั้งวันจนถึงเวลาปิดหีบและนับคะแนนก็เป็นที่จับตาของประชาชนค่ะส่วนผลคะแนนอย่างไม่เป็นทางการของสมุทรสาครทั้ง 4 เขตปรากฏว่าพรรคประชาชนและพรรคภูมิใจไทยคว้ากันไปพรรคละ 2 เขตได้แก่เขต 1 นายณัฐพงษ์สุมโนธรรมพรรคประชาชนเขต 2 นายอนุสรณ์ไกรวนุสรณ์พรรคภูมิใจไทยเขต 3 นายสิริโรจน์ธนิกุลพรรคประชาชนและเขต 4 นายปัญญาชวนบุญพรรคภูมิใจไทยค่ะซึ่งรอบนี้สมุทรสาครได้สสหน้าใหม่จากพรรคภูมิใจไทย 2 คนก็คือนายปัญญาชวนบุญและนายอนุสรณ์ไกรวัฒนุสรณ์ค่ะ
อนุสรณ์กวินุสรณ์ต้องขอขอบพระคุณทุกคะแนนเสียงที่ท่านเมตตาเลือกผมอนุสรณ์นะครับ
นายอนุสรณ์ไกรวนุสรณ์ว่าที่สสสมุทรสาครเขต 2 ได้กล่าวขอบคุณทุกคะแนนเสียงที่เลือกตนเองและให้ความเชื่อมั่นว่าตนเองจะทำหน้าที่อย่างเต็มที่
ในเขตเลือกตั้งที่ 2จังหวัดสมุทรสาคร และขอขอบคุณทุกท่าน ที่เลือกบัญชีรายชื่อ สส พรรคภูมิใจไทยทุกท่านด้วยครับ
ไม่ใช่เพื่อคนเขต 2 เท่านั้นแต่ต้องทำเพื่อคนสมุทรสาครทั้งจังหวัด
ขอบพระคุณครับ
จะนำปัญหาของสมุทรสาครไปผลักดันเพื่อให้เกิดการแก้ไขการสนับสนุนงบประมาณและจะทำงานประสานร่วมกับท้องถิ่นเพื่อการพัฒนาจังหวัดเดินหน้าไปด้วยกันส่วนเรื่องที่อยากจะทำอันดับต้นๆก็คือเรื่องความปลอดภัยในการสัญจรบนถนนพระราม 2ต้องให้เกิดความปลอดภัยต่อผู้สัญจรการแก้ปัญหาน้ำท่วมขังจากน้ำทะเลหนุนก็จะผลักดันโครงการสร้างประตูปิดปากคลองสุนัขหอนที่มีโครงการอยู่แล้วให้เร็วขึ้นเรื่องการแก้ปัญหาน้ำเน่าเสียและที่มองว่าน่าจะเกิดขึ้นก็คือสะพานข้ามแม่น้ำท่าจีนอีกหนึ่งสะพานซึ่งอาจจะเป็นการเชื่อมตำบลท่าทรายทั้งสองฝั่งหรือบางยะแพรกทั้งสองฝั่งเพราะหากเกิดปัญหาประชาชนจะได้มีสะพานอีกตัวข้ามแม่น้ำท่าจีนได้ค่ะอย่างไรก็ตามหากประชาชนมีปัญหาก็ขอให้ส่งเรื่องถึงตนเอง
ช่วงฤดูน้ำนะครับก็จะมีการ น้ำท่วมก็ต้องเร่งผลักดันประเด็นที่ 2ก็คือน้ำเน่าน้ำเสียหรือสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้น
เพื่อที่จะได้นำเข้าสู่สภาหาทางแก้ไข และเน้นย้ำทำงานได้กับทุกพรรคทุกระดับเพื่อสมุทรสาครได้รับการพัฒนาและแก้ไขปัญหาต่างๆได้สำเร็จค่ะ
ด้วยความเจริญนะครับก็เราต้องหาทางลดปัญหาของ สวัสดีครับอนุสรณ์กวินุสรณ์ต้องขอขอบพระคุณทุกคะแนนเสียงที่ท่านเมตตาเลือกผมอนุสรณ์นะครับในเขตเลือกตั้งที่2จังหวัดสมุทรสาครและขอขอบคุณทุกท่านที่เลือกบัญชีรายชื่อสสพรรคภูมิใจไทยทุกท่านด้วยครับในปัญหาของจังหวัดสมุทรสาครก็มีหลากหลายนะครับโดยเฉพาะพื้นที่เขต2ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความปลอดภัยในการสัญจรไปมาของถนนพระราม2และมีเรื่องของปัญหาน้ำท่วมจากน้ำทะเลหนุนและยังมีปัญหาอื่นๆอีกมากมายที่จะต้องไปช่วยกันแก้ไขปัญหาเราคงไม่มีการแบ่งว่าของอันนู้นอันนี้อะไร เราเข้ามาเพื่อทำงานและช่วยกันทำงานให้ดีที่สุดเพื่อให้ประชาชนที่เลือกเรานั้นไม่ผิดหวังครับ การที่เราได้มีโอกาสมาอยู่ตรงนี้ โดยเฉพาะพื้นที่ในเขต 2 นั้นก็ต้องบอกว่าเป็นพื้นที่ที่ยังต้องการการพัฒนาอยู่มาก ก็ต้องอาศัยความร่วมมือทั้ง องค์การบริหารส่วนตำบล เทศบาล และอบจ.ช่วยในการผลักดัน และถ้ามีอะไรบางอย่างที่มันเกินกำลังขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนั้น อาจจะต้องขอความอนุเคราะห์นะครับ ไปที่ส่วนรัฐบาลกลาง เช่นงบประมาณอย่างเช่นสร้างประตูน้ำหรือสร้างสะพานข้ามริเวอร่านะครับ ระหว่างบางยะแพรกซึ่งต้องใช้งบประมาณจำนวนมากเนี่ยอาจจะต้องเร่งรัดหรือขอให้ทางรัฐบาลเนี่ยครับมาช่วยสนับสนุน เพื่อที่จะช่วยกันผลักดันนะครับ โดยที่มีความต้องการของพี่น้องประชาชนเป็นพื้นฐานครับ
ขอขอบคุณนะครับพ่อแม่พี่น้องเขต 4 สมุทรสาครนะครับ
ส่วนทางด้านนายปัญญาชวนบุญว่าที่สสสมุทรสาครเขต 4 ก็ได้ขอบคุณทุกคะแนนเสียงที่วางใจเลือกตนเข้ามาทำหน้าที่สส
ที่ มอบคะแนนเสียงไว้วางใจให้กับผมอย่างท่วมท้น อันนี้ก็จะเป็นงานของผมอีกอย่างหนึ่งเมื่อคะแนนเยอะ
ซึ่งปัญหาที่ต้องแก้ไขทันทีก็คือปัญหาด้านการเกษตร
ผมก็ต้องทำงานเยอะ นะครับ ก็เลยทุ่มเทให้กับพ่อแม่พี่น้องเขต
เพราะเขต 4 ส่วนใหญ่เป็นพื้นที่เกษตร
4สุดกำลังครับ
ทั้งเรื่องราคาของผลผลิตทางการเกษตรตกต่ำไม่ว่าจะเป็นมะพร้าวหรือว่าปลา ซึ่งตนเองเคยเป็นที่ปรึกษาของกระทรวงพาณิชย์อยู่ 2 ปี ก็จะนำประสบการณ์การทำงานมาแก้ปัญหาเรื่องนี้ เพื่อช่วยเหลือเกษตรกร รวมทั้งปัญหาด้านอื่นๆ ตนก็จะยืนยันทำหน้าที่เพื่อพัฒนาสมุทรสาครอย่างเต็มที่ค่ะ
ก็ผมปัญญาชนบุญนะครับ หมายเลข 1ครับก็ขอกราบขอขอบคุณนะครับพ่อแม่พี่น้องเขต 4 สมุทรสาครนะครับ ที่ มอบคะแนนเสียงไว้วางใจให้กับผมอย่างท่วมท้น ผมเองที่มาตรงนี้ก็บรรพบุรุษผมอยู่ที่นี่ ผมเรียนหนังสือและบวชอยู่ที่นี่เลยวัดอ่างทองแห่งนี้ เพราะฉะนั้นเรื่องเกษตรผมสามารถที่จะเข้าใจและเข้าถึงและรู้ปัญหา เพราะฉะนั้น ข้อมูลต่างๆ ไม่ว่ามะพร้าวก็ดีตอนนี้ที่มีปัญหานะครับ ของเกษตรกรปลานะครับซึ่งมีราคาตกต่ำแล้วก็ เป็นโรค สิ่งต่างๆเหล่านี้ผมจะรีบนำปัญหาตรงนี้ไปสะท้อนให้กับทางรัฐบาล เพื่อจะนำมาแก้ปัญหาเบื้องต้นอย่างรวดเร็วครับ ผมก็อย่างเหมือนคุณสุปจีแหละครับที่พูดว่าเลือกไม่เลือกจะช่วยไม่ช่วย ผมเป็นผู้แทนของเขต 4 ผมจะไม่คิดว่าใครเลือกหรือไม่เลือก ผมจะไม่แยกนะครับเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องผมหมดที่เขต 4 นี้ ผมจะพยายามที่สุด และยิ่งผมมีแนวโน้มว่าพรรคภูมิใจไทยจะเป็นร่วมเป็นพรรครัฐบาล ท่านอนุทินมีโอกาสที่จะเป็นนายก เพราะฉะนั้นผมก็มีโอกาสสูงที่จะนำปัญหาต่างๆ ไปสู่รัฐบาลซึ่งมาแก้ไขให้กับพี่น้องเขต 4 สมุทรสาครอย่างรวดเร็วและทันใจครับ
ส่วนว่าที่สสสมุทรสาครอีก2เขตเป็นของพรรคประชาชน เป็นอดีตสสที่เคยดำรงตำแหน่งในสมัยที่ผ่านมาทั้ง2คน ก็คือนายณัฐพงษ์สุมโนธรรมว่าที่สสสมุทรสาครเขต1และนายสิริโรจน์ธนิกุลว่าที่สสสมุทรสาครเขต3ที่มีผลงานหลายด้าน และยังได้รับความไว้วางใจจาก FC พรรคส้มเหมือนเดิมค่ะ ส่วนภาพรวมการออกมาใช้สิทธิเลือกตั้งเมื่อวันอาทิตย์ที่ 8 กุมภาพันธ์ 2569 ผู้มีสิทธิเลือกตั้งทั้งหมด 122,045 คน ผู้มาใช้สิทธิ 87,669 คน คิดเป็นร้อยละ 71.83 บัตรดี 82,271 ใบ บัตรเสีย 2,565 ใบ และบัตรไม่ประสงค์ลงคะแนน 2,833 ใบ ส่วนสรุปผลการออกเสียงประชามติ ผู้มีสิทธิออกเสียงประชามติ 126,461 คน ผู้มาใช้สิทธิออกเสียงประชามติ 91,605 คน คิดเป็นร้อยละ 72.44% เห็นชอบ 59,264 บัตร ไม่เห็นชอบ 23,438 บัตร ไม่แสดงความคิดเห็น 6,902 บัตร และบัตรเสีย 1,880 บัตรค่ะสำหรับการรับรองผลการเลือกตั้งสสทั้งสสเขตและสสบัญชีรายชื่อกกต.ต้องตรวจสอบและประกาศผลอย่างไม่เป็นทางการไม่เกิน 60 วันนับจากวันเลือกตั้ง ส่วนการคัดค้านการเลือกตั้งสสกรณีทั่วไปยื่นได้ถึง 30 วันหลังประกาศผลค่ะ ส่วนการออกเสียงประชามติกกต.ประกาศผลไม่เกิน 30 วันนับจากวันออกเสียง และคัดค้านได้ภายใน 48 ชั่วโมงหลังปิดการลงคะแนนค่ะ